ทุกคนคะ patch นี้พี่อยากจะแนะนำปืน AK ให้ทุกคนได้หยิบเล่นกันนะคะ เพราะว่า patch นี้ปืน AK จึ้งมากทุกคนเดี๋ยวดูนี่นะ นี่ เป็นไง เข้าหัวง่ายมาก ใครไปลองเล่นหรือยัง damage ก็แรงนัดละ26 30ไม่พอยังยิงเข้าหัวบ่อยมากเลยนะ ลองไปเล่นดู ลองไปหยิบมาเล่นดูนะทุกคน แล้วพี่ก็มีคลิปทั้งในฉาก rank ใหญ่ แล้วก็โหมด44ที่พี่อะเอาไปลองเล่นนะครับ ยิ่งโหมด44นี่บอกเลยหยิบ AK มาเล่นครับ มันมากและได้เปรียบมากนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับด้วยนะ ฝั่งเรามี AK ฝั่งเขาก็มี AK เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยเพราะ damage มันแรง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
Blood.
น็อกหนึ่งน็อกสอง
First blood.
ง้างกระสุนไปล้วงกระสุนมาแทน
First blood.
ชุบนิวหน่อยได้ไหม
ขอบคุณนะ
ได้ครับโอเค ไว้โล่งขึ้น
Double kill.
ที่ ฝั่งโน้น
น็อกหนึ่ง
เออ
น็อกสอง
First blood. Double kill.
เฮ้ย
Triple kill.
ตัวเองวิ่งไปอ่ะไงนี่จะยิงหัวอีกละ
พี่ขอพันยาก่อนนะจ๊ะ
อ่ะ
Double kill.
มันอยู่โกดัง
ขึ้นเยอะ
น็อกน็อก
อ้าว
น็อกซ้ายน็อก
เฮ้ยโอ้โห
พี่มอนมาดูพี่มอนพี่มอนอยู่ไหน
Double kill.
โอ้โห